สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baroctar ค่ะ เย้ วันนี้จะมาอัดคลิปแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไปงานแต่งพี่จิ๋วแล้วก็พี่จอร์ดค่ะ ก็แสดงความยินดีกับพี่จิ๋วกับพี่จอร์ดด้วยนะคะ ก็ขอให้รักกัน อายุมั่นเอ้ยเขาเรียกอายุมั่นขวัญยืนไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะรักกันแบบ ยืนนานอะไรอย่างนี้อวยพรไม่เก่งซะด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปงานแต่งพี่จิ๋วพี่จอร์ดกัน แล้วก็บังเอิญว่ามีคนทักมาถามนะคะว่าพี่คะแต่งหน้าแบบว่าอะไรวะไปงานแต่งงานแต่งไงดี จริง ๆ เวลาที่เราจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือว่าไปงานแต่งงานเนี่ยเราก็ควรจะ drop ตัวเองให้มันแบบเบาๆนิดนึงแบบว่าอย่าให้เกินล้ำหน้าเจ้าสาวมากมายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยโทนที่แต่งก็จะไม่เวอร์มาก เราเป็นผู้ไปร่วมงานแล้วก็แต่งให้มันแบบดูเราสวยพอแต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าเกล้าผมแบบตีกระบังไปแย่งซีนเจ้าสาวนะคะ ก็เว้นให้เขาสวย1วันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแต่งให้ดูกันจริง makeup ไม่ได้วุ่นวือวุ่นวายอะไรมากนะคะ แต่งแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะฮะไปเริ่มกันเลยเซตแปรงวันนี้เราจะใช้เซตแปรงอันนี้ของซูเปอร์มัมนะฮะชื่อว่าเดี๋ยวนะ เขาเพิ่งส่งมาเลยแล้วก็อยากลองพอดีนะคะ อันนี้ชื่อว่าชิเซนหรือเปล่าวะชิเซน brush set นะคะ เป็นแปรงขนสังเคราะห์ญี่ปุ่นด้ามจับทำจากไม้อะไรอย่างนี้ที่ 1,650 แต่เมื่อกี้แอบจับขนแล้วมันก็นิ่มดีนะคะ แต่ว่าแปรงของซูเปอร์มัมดีอยู่แล้วนะคะ ปกติต้าใช้น้องแมวเหมียวเนาะ เริ่มเลยดีกว่าวันนี้ก็มีสิวดาวเสาร์โคจรอยู่ตรงช่วงตรงนี้ปวดมากเลยอะเจ็บมากแบบอยากฉีดมาก ตรงนี้หายแหละเหลือแต่รอยขึ้นลุมสกรรมอะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้ ฝั่งนี้ก็ไม่มีเลย เพราะอะไรช่วงนี้ปัดผมมาทางนี้แล้วเหมือนมันจี้จี้อะจี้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 เริ่มตำนานนะคะ บทใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งได้ลองใช้อาร์มานี่ตลับแดงอันนี้นะคะ กับแป้ง KMA อันนี้นะคะโอ้โห ผิวฟูรูฟิตเวอร์พูดเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือตัว KMA อันนี้เนี่ยแป้งเขาดีมากนะ160 กว่าบาท แต่ว่ามันจะมีความสีเข้มนิดนึงเนาะ วันนี้ก็เลยอาจจะเปลี่ยนมาใช้อย่างอื่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดิฉันขาวขึ้นอีกแล้ว งงมากปวดหัวเหลือเกิน อาร์มานี่อันนี้ใช้เบอร์ 4 นะครับ My Armani to go เป็น cushion จริงๆเทคโนโลยีมันดีนะ แล้วก็มันจะมีรุ่นนี้ที่ matte แต่ปกปิดน้อยกว่าฝาที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็นรุ่น glow นะปิ๊งปิ๊ง ไม่ได้ไปชุดนี้นะ นี่คือชุดนอนอาบน้ำแล้ว ปวดสิวไม่เท่าไหร่ ปวดใจแล้วทำไงดีครับผม เวลาเราไปงานแต่งเราควรจะใส่ซองที่เท่าไหร่ดีพี่เพราะว่าบางคนต้องมีปัญหาเรื่องใส่ซองแน่ๆ สมมติว่าเราสนิทในระดับที่เป็นเพื่อนมัธยม
มันอยู่ที่ระดับงานด้วยนะ
โอ้ยหลายระดับเหลือเกินสมมติว่างานจัดโรงแรม
1,000ได้ไหม
1,000แต่ถ้าเราเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยที่ยังรู้จักกันไม่นาน
สมัยนี้ใส่500มันน่าเกลียดไหม
นี่ไม่รู้จริงๆอะ ว่าเดี๋ยวนี้ใส่500มันแบบน่าเกลียดไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าปริมาณประมาณแค่ไหนถึงจะแบบดี
แต่ว่าถ้าไปตามโรงแรมแล้วใส่500มันก็
ดูแบบ
ไม่ได้เนอะ
บะคืออย่างเงี้ยหรอ100,000ไปให้มันจบ โหรวยชิบหายเลยนะคะต่อไปลง Fenty Beauty นะคะเพราะว่ารอยสิวตรงนี้มหาระพึกมากๆนะคะอ๋อแต่จะให้ดูความ matte ของ Armani ก็คือ matte ตาย matte สนิท matte ไม่มีลมหายใจชาตินี้ไม่มีทางจะได้เกิดขึ้นความมันอีกเลย ส่วนใครนะคะที่อยากจะจ้างดิฉันบอกว่าแต่งหน้าในการแบบเป็นเพื่อนเจ้าสาวไม่รับนะคะเลิกติดต่อนะเพราะว่าแค่แต่งตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะคือถ้าจะแต่งหน้าวันหนึ่งดิฉันแต่งได้คนเดียวมีความพิถีพิถันสูงดังนั้นเนี่ยเลยไม่รับแต่งอีกอย่างคือการแต่งหน้าพวกนี้มันต้องตื่นเช้ามาก ซึ่งไม่ตื่นนะคะเป็นคนไม่ขยันขนาดนั้นเดี๋ยวไว้วันหนึ่งคือแบบเลิกทำ YouTube แล้วเดี๋ยวจะรับแต่งหน้านะคะแต่งวันละคนพอไม่แต่นี่มีโครงการแล้วว่าถ้าไม่ทำ YouTube แล้วจะไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
จริงเหรอชอบก๋วยเตี๋ยวเหรอ
จริง อยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวมากก๋วยเตี๋ยวร้านหนูจะมีแบบใบใบหนึ่งให้ชูดมาเลยแล้วก็แบบอร่อยจนถึงขั้นที่พี่ต้องดันด้นไปกินแถวนนทบุรีเป็นการแต่งหน้าเมาไปพูดไปคลิปนี้จะยาวประมาณชั่วโมงครึ่งเวลามีคนบอกว่าพี่ช่วยสอนแต่งหน้าแบบไม่แต่งหน่อยก็ไม่ต้องแต่ง ถัดมานะคะลงแป้ง Sephora เบอร์25ซึ่งจริงๆแล้วก็ปัจจุบันก็แอบเข้มไปนิดนึงเดี๋ยวจะขยับแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้แปรงอันนี้แปรงซูเปอร์มัมนั่นแหละเมื่อกี้ที่เราบอกกันไป Sephora นี่ของดีหลายอย่างนะท่านผู้ชมเห็นว่ามันจะเข้มขึ้นมานิดนึง ต้าติดนิสัยการใช้ทุกอย่างสีเข้มๆหมดนะคะซึ่งจริงๆแล้วสีเนี้ยมันพอดีแต่ก็เป็นพวกไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองหน้าซีดเป็นไก่ต้มอ๋อฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้นะคะต้ายังไม่ได้เลิกทำคลิปนะคะแค่บ่นเฉยๆเมื่อวานมีแต่คนแบบว่าพี่จะเลิกทำ YouTube แล้วเหรอแต่แค่บอกเฉยๆว่าคนเราวันหนึ่งมันงานเลี้ยงมันก็ต้องเลิกลาเฉยๆแต่ยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่ยังมีกำลังจะทำอยู่นะคะคือมันจะมีจุดบางจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วอะแต่สุดท้ายเราก็แบบอ่ะก็ไปได้นี่หว่าเข้าใจปะคือเหมือนประสบการณ์มันก็สั่งสมไปเรื่อยๆพี่แต่แค่ว่าโอเคมันเหมือนนางเอกวันนึงมันก็วันนึงอาจจะต้องไปเล่นเป็นบทแม่คนก็ได้อะทรงนั้นอะก็คิดแบบนั้นโอ้ยเป็น10 ปีแล้วอะลงแป้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแต่งตาแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะอ่ะอันนี้แป้งนะคะ เราจะใช้นะคะเมลินดานะคะอันนี้เป็น palette เบอร์03 Caramel Biscuit สีน่ารักดีน่ารักเหมือนเราเลยอะ แต่จริงๆเขามีอีก2 palette เบอร์1กับ2ก็สวยดีแต่ว่าเป็นโทนสีเดิมๆที่เราว่าเราเคยแต่งให้ดูไปแล้วก็เลยอย่าดีกว่า ทำคลิปแต่งหน้าซะจนแบบบางทีก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะแต่งอะไรเวลาที่มีสมาธิที่สุดคือเวลาที่เรานั่งแต่งหน้าแบบโบโบเบเบ้อะแบบไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ยแล้วคนก็จะชอบถามทำไมไม่สอนลุคนี้แต่พอสอนแล้วไม่มีคนดูนะงง แปรงนิ่มดีนะแบบว่าขนฟูๆดังนั้นก็ใช้สีอ่อนอันนี้นะคะ
สั่งมาเลยดิ
นี่คือไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนนะเนี่ยเมคอัพรอดหรือเละก็มาดูกัน อุ้ยพอกลุ่มกลิ่มกลมแกลมดูแบบตามมีสีพอใครที่แบบว่าคิดจะแบบว่า <laughs> วันนี้จะไปหาผัวในงานแต่งงานเพื่อนพักก่อนเพราะปกติคนที่ไปก็คือ1มีแฟนแล้ว2คือญาติผู้ใหญ่ล้วน หัวใจตรงกลางค่ะจุกจิโทนแบบนี้ก็สามารถเอาไปแต่งได้ทุกคนนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะขับผิวได้ดีคนผิวเข้มก็ทำได้ ไอ้สีเขาก็ชัดดีนะไม่รู้ตลับเท่าไหร่นะคะไปหาดูกันเอาเองจากนั้นนะคะงานครีเริ่มมาตั้งแต่ทำยก lift up ตรงคิ้วมา fox eye lift อะแทบจะไม่ค่อยได้ติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นเลยเว้ยเพราะว่าแบบอยู่ดีก็มีชั้นตาโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยแบบดีๆไปทำกันนะคะที่เดอะคลินิกเป็นปังดิฉันพูดเลยถัดมาดิฉันจะใช้สีนี้นะจ๊ะใช้แปรงหัวประเภทที่มันเป็นฟองน้ำแบบนี้จะขยี้สีออกมาได้ดีเห็นปะใช้แบบนี้ขยี้บนหลังมือนิดนึงเพื่อไม่ให้มันแตกเป็นเกล็ดๆก็ลงที่ตาล่างเลย แต่ถ้าใครไม่มีแบบนี้ใช้นิ้วในการแบบขยี้ไปได้เลยนะเพราะว่าจริงๆนิ้วก็ดีเป็นอะไรที่แบบว่าขยี้ shimmer shimmering ได้ดีนะคะนี่พอแบบนี้พอเป็นประกายวุ้งวีวุ้งวีมด้านบนจริงๆแอบรู้สึกว่าจะไม่เติม shimmer ก็ได้แต่ว่าในเมื่อเขามีมาแล้วก็เติมหน่อย ขยี้ออกมาแบบนี้นะคะเห็นปะพอเรานิ้วขยี้ปุ๊บอะมันจะมีการแตกตัวของแบบ shimmer ได้ดีดังนั้นเนี่ยใช้นิ้วก็ได้ไม่จำเป็นต้องชี้แปรงก็ได้นะแล้วก็เปลือกตาบนเริ่ม พอช่วงแต่งตาไม่มี part อะไรจะพูดเลยนะคะเพราะว่ามีสมาธิกับการจดจ่อถ้ามันร่วงเราก็ใช้แป้งฝุ่นแบบนี้ในการแบบเอาแป้งจิ้มจิ้มแบบนี้แล้วก็ค่อยปัดออกหรือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราจะเอาเบรกทิ้งไว้ก็ได้ shimmer เขาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะแบบไม่ค่อยละเอียดยุบยับเท่าไหร่เราจะใช้อายไลเนอร์ของจองแซมุนนะคะจองแซมุนเป็นเบอร์สีน้ำตาลเนาะเป็นเบอร์ so brown เขียนเลยชิดแบบนี้เลย คือแบบอารมณ์ว่าชิดโคนขนตาจริงๆ นี่ตรงปลายหางแล้วก็ดึงออกมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะตรงตูดเขาจะมียางแบบนี้อยู่แล้วก็ใช้ตรงปลายๆเนี่ยในการเวลาใครซื้ออายไลเนอร์อะไรไปเนี่ยบางทีเปิดดูตรงตูดอายไลเนอร์บ้างก็ได้นะเพราะว่ามันจะชอบมีอะไรซ่อนไว้อยู่ไม่กบเหลาก็ยางไว้เกลี่ยนะเราก็จะได้เส้นอายไลเนอร์ที่แบบเห็นป่ะแล้วยังมี gap ช่องว่างของลูกตาอยู่มันจะทำให้ตาเราดูแบบไม่ตี่จนเกินไปแล้วก็พอเราติดขนตามันก็จะมีความแบบว่าพอดิบพอดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าจะให้จบที่แค่เขียนอายไลเนอร์งี้ก็ไม่ได้นะคะโฟกัสกูด้วยจ้ะจะให้จบที่การเขียนอายไลเนอร์แค่นี้ก็ไม่ได้เราต้องแบบว่ามีการถมด้วยสีน้ำตาลเข้มนิดนึงเพื่อเกลี่ยให้มันฟุ้งมันจะได้ดูแบบว่าโจเจนิดนึงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าจะเรียกโจเจใช้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้อย่างที่บอก เขียนทับเส้น liner ตรงนี้ไปเลยจะมีความฟรุงฟรุงฟรุงแล้วเดี๋ยวเราอ่ะค่อยกลับมาเน้นให้มันคมขึ้นอีกทีได้เหมือนเดิมทับไปตามรอย liner นะครับผม ใช้แป้งหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหางเนี่ยดึงออกมาอย่างนี้ ถ้าใครใช้กระจกแบบตั้งโต๊ะก็แนะนำว่าให้ดึง หางตาออกมาแบบนี้ มันจะง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะได้ liner แบบชาว Korea ที่เขาชอบแบบว่าเขียนยังไงให้มันแบบฟุ้งๆนะอันนี้มาเซลเฮ้ยงง ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมกันค่ะดัดขนตาเรียบร้อยเราใช้ CA Killer Volume นะโอ้ยพูดเหมือนหนูรัตใช้ Killer Volume <laughs> อยู่ดีก็พูดเหมือนหนูรัต Happy Birthday ขอให้มีผัวไม่โดนเทเลิศอุ้ยขนตาล่างเว้นไว้ก่อนขนตาล่างนี้ฉันจะใช้สิ่งนี้นะคะกลับมาเรื่องแต่งหน้ายากอย่างงงๆซีทูซีปัดขนตาล่างได้ดีเยี่ยมยอดเยี่ยม ซื้ออันใหม่มาแล้วนะคะเมื่อกี้หักปัดได้ดีมาก49 บาททำงานได้ดีนะคะปัดเป็น base ไปก่อนแล้วค่อยๆทับอันอื่นที่มันทนแบบสุดๆนะคะมันไม่ได้หักนี้นะฉันหักเองวันเกิดหนูหนูขอแอปปี้เอาเป็นหนูละตามด้วยพิมพ์ให้อยู่คู่กันถ้าปัดขนตาล่างคือเยี่ยมกันวันนี้เราจะติดขนตาแพรขนาดไหนดีเอ่ยนี่ก็แอบเล็งของน้องฉัดไว้เพราะว่าเมื่อเช้าก็ติดให้พี่อีกคนนึงไปแล้วอันนี้เบอร์อะไรไม่รู้ว่าเบอร์2หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าพอแกะออกมาแม่งปนกันหมดเลยก็จะพึงอยู่นะเนี่ย อันนี้แล้วกันจบปิ๊งกาวติดขนตาปลอมนะคะยืนหนึ่งในทุกสมรภูมินะคะคอสลุคสีม่วงแม้ว่าเราจะโดนสาดน้ำโดนตุยยังไงก็แล้วแต่นะคะมันก็ยังอยู่ตบกับคนข้างๆผ่านไปแล้ว3แม่ขนตาเราก็ยังอยู่วิธีติดทากาวเสร็จแล้วปล่อยให้มันแห้งแวบหนึ่งนะคะแล้วก็เวลาติดถ้าติดเองให้มองแบบมองช้อนแบบนี้ แล้วก็จุ๊ะลงไปหรือมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งคือถ้าคนที่ติดทั้งชิ้นไม่เก่งเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตัดแบ่งสัก 3-4 ส่วนแล้วก็ค่อยติดทีละช่อก็จะได้รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งแต่เรามันคือคนที่เกียจก็จะติดทั้งอย่างนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ยช่วงหางเนี่ยเราก็จะให้มันแบบแอบเหินๆขึ้นมาหน่อยก็ค่อยๆขยับไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเนียนขึ้นด้วยการแบบเก็บงานอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่มีขนตาอยู่แล้วก็โชคดีไปนะคะแต่ว่าคนที่ขนตาแบบว่าอ่อนยวบน้อยนิดเหมือนดิฉันก็ต้องค่อยๆไล่เลเวลไปเรื่อยๆนะคะฉันว่าฉันติดขนตาล่างให้เป็นช่อๆหน่อยน่าจะเก๋นะคะ ระหว่างรอกาวเอยอะไรเอยตุงตังอีลุงตุงนางต่างๆนะคะก็เขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมคิ้วเนี่ยจริงๆควรกันมาก่อนนะแต่ว่าถ้าลืมก็กันเอาหน้างานอันนี้ใช้อันนี้ของ Merrezca นะคะเป็นมาสคาร่า brow เบอร์สีที่ว่าชื่อว่า brow นะคะเป็นมาสคาร่าคิ้วเป็นการแบบจัดระเบียบขนคิ้วอันนี้เทคนิคนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากให้มีขนคิ้วเป็นเส้นอะไรอย่างนี้ จากนั้นถ้าใครที่จริงๆแล้วมีขนคิ้วเต็มๆอยู่แล้วไม่ได้กันไม่ได้แบบอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบปล่อยอย่างนี้เลยก็ได้นะปล่อยเซอร์ก็ได้นะแต่ว่าทางเราอยากจะเขียนให้มันเต็มนะคะนิดนึง เราจะใช้อายไลเนอร์สีดำอันนี้ของเอเรียนะคะเขียนลงไปถมตรงโคนเลยอะ เพื่อเก็บช่องว่างนะคะคือถ้าใครจะไม่เก็บช่องว่างตรงนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ละคนนะไม่ได้ว่ากันมันเป็นแบบความชอบส่วนบุคคล โคนมันจะแบบเข้มแหละมันก็จะหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอนะคะจากนั้นนะคะก็จะใช้เคสอันนี้เป็นอายไลเนอร์ที่ชอบมากด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นอันนี้เป็นสีน้ำตาลเราใช้สีน้ำตาลเนาะในการจัดการกับหางตรงนี้ให้คมขึ้นนะฮะลากตรงนี้ออกมา เก็บตรงช่วงหางอะแล้วก็ตรงนี้นิดนึง ง่ายๆไม่ยากเย็นมีการดัดขนตาซ้ำเล็กน้อยให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมเนี่ยมันแนบเข้าหากันดัดแบบเบาๆนะไม่ได้ดัดเอาตายนะดัดแบบแกะแกะแกะอย่างเงี้ยจากนั้นติดขนตาล่างค่ะขนตาล่างต้าใช้อันเนี้ยซึ่งต้าซื้อมาจากใน Shopee อ่ะไม่รู้ว่าตามประตูน้ำมันมีไหมอ่ะถ้ามีช่วยมีใครบอกหน่อยนะมันดีอยู่นะมันจะเป็นขนตาล่างแบบมีความโฟกัสยากนิดนึงมันดีมากเลยอ่ะมันยี่ห้อเนี้ยไม่รู้ไป cap กันเอาเองจากนั้นเราจะตัดแบ่งช่อนะคะชุบชุบชุบแล้วก็ติดนะคะเป็นแบบนี้ที่ตาติดเห็นปะ1 2 3ขนตาล่างอ่ะแนะนำนะว่าให้ตัดแบ่งช่อติดแล้วจะดีกว่าการที่เราแบบติดไปทั้งแผงนะวันนี้ตาจะเริ่มติดตั้งแต่ช่วงตรงนี้นะแต่ถ้าคุณอยากจะแหวกให้มันตาคุณยาวอีกก็แนะนำว่าให้ขยับมาตรงนี้ได้เลยติดแบบให้แนบกับโคนขนตาล่างไปเลยนะ นี่นะคะพอหลังจากติดเสร็จป่ะพอเราแบ่งช่อปุ๊บมันจะดูมีความธรรมชาติสูงส่งมากๆค่ะแล้วก็เกลี่ยให้ขนตาจริงเนี่ยมันไปแนบกับขนตาปลอมแบบนี้มันก็จะแบบเอ้ยมีขนตาล่างติดขนตาล่างด้วยเหรอคะติดค่ะจากนั้นงาน glitter วันนี้นะคะเราจะใช้2อย่างอันนี้เป็นของ Innisfree ซึ่งเดาว่าไม่น่าจะมีขายที่ไทยนะคะก็ไปหาเราที่ใกล้เคียงก็จะมีของ Peripera อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นของ Urban Decay นะคะ Urban Decay นั่นเองเป็น Heavy Metal ซึ่งดีมากเราจะลงอันนี้ก่อนอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละมันสวยมากไม่ได้ซื้อตุนไว้ด้วยมันเป็นเหมือนคอลเลกชันพิเศษอะที่แบบที่เขามีอะ นี่ใส่เข้าไปใต้ขนตาปลอมแบบนี้แล้วก็ เน้นตรงช่วงกลางตาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะ จากนั้นเราจะใช้ตัวสีทองลงแค่ข้างบนพอนะคะให้มันแบบมีความมาลำมาเหลืองมากขึ้นเพราะว่าดั้งเดิมเรามีการลงสีทองกันใช่ปะให้มันกลืนๆนี่เท่านี้เราก็จะได้แบบวาวล่างวาวบนวาววาววาวคิ้วหลังจากที่เราปัดมาสคาร่าไปแล้วใช่ไหมก็แห้งและเรียบร้อยก็ทำการเกลี่ยให้เขากระจายตัวนิดนึงด้วยแปรงแบบแปรง spoolie brush ใช้อันนี้นะคะจริงๆใช้ palette เขียนคิ้วอะไรก็ได้แล้วแต่นี้ต้าซื้อมาจากเกาหลีนะคะแล้วก็สีอยู่ใน range ที่ต้าชอบนะคะใช้สีเข้มลงตรงช่วงหางคิ้วไปก่อนเลยถ้าเรากันคิ้วมาดีแล้วเนี่ยก็มันจะเขียนคิ้วง่ายนะคะ เติมในจุดที่โหว่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าคิ้วคนเรามันก็มีแหว่งแหว่งกันไป อ่ะ จากนั้นนะคะ งานขนคิ้วมิติที่ 4 ต้องเกิดนะคะ ใช้อันเดิมที่เราเขียนเป็นอายไลเนอร์ เขียนสร้างขนคิ้วปลอมขึ้นมาค่ะแบบนี้ อารมณ์แบบลิงหลอกเจ้าแบบโอ๊ยก็มีขนคิ้วนะ แต่ไม่ เท่านี้ก็ได้มิติขนคิ้วที่ 4 เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะไอ้เก็บอะใครใครเก็บคิ้วเก็บนะคะ ใครไม่ใครเก็บก็เรื่องของมึงนะคะ ไปส่วนอื่นกันเลยค่ะ งาน shading วันนี้นะคะ Dior Backstage Comeback แล้วนะคะ หลังจากที่ซื้อมาแล้วหายไปไหนไม่รู้ เพิ่งเจอเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะก็จะใช้สีนี้จะใช้สีนี้เนาะ แต่อีกอันหนึ่งที่แนะนำคือ Benefit Holu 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 Lala อะไรเงี้ย อันนี้ก็ดี ก็แล้วแต่ชอบไหนก็อันนั้นนะคะ สิวที่จะระเบิดนี้นั้นอ๋อไม่ต้อง shading อัดแบบตายเวอร์นะ เอาเล็กน้อย พอแบบพอชุ่มชื่นหัวใจพอแบบไม่ต้องแบบอุ้ยเอาเหล่าซะหน้าแบบเวอร์นะ เพราะกลางคืนพอถ่ายรูปมาอาจจะแบบว่าตุยก็ได้นะคะ ดังนั้นเอาแต่พอดีแบบพอลิ้มลิ้มไหลไหลพอแบบว่าเออเออเออมีกรอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ต้องแบบว่าเอาแบบหน้าตอบเอาตาย วิธีการนะคะจะใช้วิธีการ tap ก็จะดีนะสิวดูดิจะระเบิด คือเดี๋ยวนี้ต้าไม่ค่อยได้ shading หนักแหละ เพราะว่าแบบเออไม่เป็นไร หน้าบานๆก็ได้ดูอิ่มดี แต่ในขณะที่พูดก็คือยังไม่หยุดเลิกเลิกจริงๆต้าไม่ได้มีอะไรตายตัวมากแค่อัดยังไงก็ได้ให้ดั้งโผล่นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นสุขหัวใจ ถ้ารวยกว่านี้ใจกล้ากว่านี้จะไปทำจมูก แต่ว่าเออกลัวทำจมูกแล้วมีผัวก่อนพี่นกก็เลยไม่เอาเลย ดิฉันจะขาดใจถ้าดิฉันไม่ได้ไฮไลท์แต่ว่าดิฉันต้องทาแก้มก่อนนะฮะ วันนี้เราใช้อะไรดี อยากให้ดูมีความแบบ แววนิดนึงนะคะ วันนี้ใช้บีเบียบีใบบีอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เบอร์เป็น blush on เบอร์ 04 นะครับ ในเวลาแต่งหน้าเราต้องฉีดยาตัวเองนะรู้ป่ะ เราต้องแบบน่ารักสวยอะไรเงี้ย ใครไม่ชมเราเราชมตัวเองก่อน เราจะใช้ palette นี้ของ Innisfree เหมือนกันใช่ไหมนะ เดี๋ยวก็จะใช้เบอร์เนี้ยสมกับอันนี้นิดหน่อยทาลงไปตรงช่วงบริเวณตรงนี้นะ จะได้ดูน่ารักจิบุจิบิใช้แปรงขนาดที่มีความเล็กลงมานิดนึงนะทาแล้วก็ช้อนไปประมาณนี้นะคะ คือต้าเป็นคนไม่มีโหนกแก้มใช่ไหมก็เลยพยายามจะเน้นตรงนี้นิดนึงนะคะ เวลายิ้มมันจะได้แบบ เหลือๆก็ตรงจมูกหน่อย คือชุดมันค่อนข้างจะสดใสอะก็เลยจะแบบว่าไม่อยากแต่งให้มันแก่มากนะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจเอาแปรงอะแตะไปที่แป้งผสมรองพื้นเราเนี่ยแหละ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปก็ได้นะคะ มันจะทำให้นัวละมุนมากยิ่งขึ้นด้วย หรือว่าใช้แปรงสะอาดในการแบบถูๆอย่างเงี้ยไฮไลท์วันนี้ขออนุนะคะใช้เบก้าสะท้อนไฟสะท้อนแฟลชสะท้อนทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะทำแตกไปรอบนึงก็เลยมีการปั๊มชื่อตัวเองไปด้วยตอนอัดเข้าไปใหม่อ่ะแปรงอันนี้นะคะ คนถามประมาณ 84,000 คนต่อวัน คือแปรง Seven Face มันเป็นแบบนี้ซึ่งต้าซื้อที่เกาหลี แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีขายไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันไปหากันเอาเองนะคะ คือมันเป็นด้ามที่กำลังพอดีอะเห็นปะมันกำลังแบบอุ้ยเข้ากับสันจมูกดิฉันพอดีพอดีนะ วันนี้ต้าไม่ได้เก็บคิ้วเนาะเพราะว่าอยากให้มันดูมีความแบบไม่เรียบร้อยมากจนเกินไป แล้วก็ตรงหัวคิ้วนิดนึง ตรงนี้นะคะต้าจะลงใต้ตานี้แล้วก็ค่อยๆขยับมาหน้าแก้มอยากให้แก้มมันดูเปล่งๆเท่านั้นแหละ เวลายิ้มแล้วมันจะแก้มเต่งๆอันนี้เคยสอนบ่อยๆแล้วนะก็ขอแอบเพิ่ม layer นิดนึงนะคะใช้ highlighter แบบพวกสีขาวนี่ของดีออคว่ำไม่ได้แล้วเพราะมันหลุดแล้วอันเนี้ยสีขาวแบบเนี้ยลงไปตรงนี้ปลายจมูกนิดนึงให้มันดูแบบลันๆเพราะว่าเราเป็นคนจมูกสั้นไงเราไม่ได้จมูกยาวเห็นไหมจริงๆมันแต่งเร็วจะตายไม่อ้อยหรอกมันอ้อยแค่เฉพาะบางส่วนเท่านั้นแหละลิปวันนี้บีเบียเบอร์22มันเป็นแบบนี้ฝาสีแดง capture แล้วก็ไปหาซื้อกันเอาเองเบอร์22คือต้าชอบที่สีมันแบบดูดิน่ารักนะแต่จริงๆแล้วปกติต้าจะไม่ทาลิปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็หายไป คืออันนี้มันจะเป็นเนื้อแบบมูสมันจะไม่ได้แบบช่วยกลบสีปากอะไรขนาดนั้นแต่เหมือนช่วยปรับให้ปากเราอยู่ในโทนสีที่แบบปกติเขาเรียกอ่อนลงอะไรเงี้ยที่ปกติมันจะแบบอ่อนลงนะอะไรอย่างนี้กุชชี่ต่างลงอันนี้เบอร์103นะคะ ปรับให้มันมีความนูดนิดหนึ่งคุณต้าอินกับอะไรหนุดๆนะคะแล้วก็ตามด้วยกุชชี่เบอร์04ปอกฟ้านะคะ เฮ้ยก็ได้อยู่แต่ว่าไม่พอใจไม่เคยมีอะไรที่พอใจหล่อนเลยคุณ Baroctar งงมากจองแซมมุนหน่อยไหมจองแซมมุนปอกแดงนะคะเบอร์ อะไรวะเนี่ยไม่มีเลข ไม่พอใจทาลิปสี่แท่งแล้วอีดอกไม่พอใจงงว่ะลิลลี่บายเลสเบอร์06อันนี้เป็น mousse tint นะคะ เป็นสีที่คุณตาชอบมาก พอใจเพราะว่ามีความเข้มหน่อยปากจะดูจูซีบิแล้วก็ค่อยๆเม้มอย่างนี้นะคะ เอ้ยเราก็จะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดทำผมก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่ะและนี่นะคะก็คือ finish look ในวันนี้ค่ะบอกแล้วว่าชุดมันจะเป็นสีแบบสีสันสดใสนิดนึงมันก็เลยจะต้องแบบสดใสนิดนึงแล้วก็ผมคุณต้าขี้เกียจทำอะไรให้มันเป็นทรงที่เวอร์เกินนะคะเพราะว่างานเขาจะแบบว่าเบาๆจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บในสวนนะคะแล้วก็ตัดจากที่งานพี่จิ๋วจัดที่ต่างจังหวัดเนาะก็เลยจะแบบว่าอากาศอาจจะเย็นนิดนึงเวลาทำผมแบบเซ็ตมากไปก็บางทีก็รู้สึกเหนอะหนะนะคะรู้สึกได้ไม่รู้สึกเองคนเดียวหรือเปล่านะคะแต่เดาว่าต้องมีคนมาทักผิดเป็นคุณแม่บ้างอะไรบ้างถ้ามองจากด้านหลัง finish look วันนี้ก็ใส่คอนแทคเลนส์เรียบร้อยนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะขอตัวไปงานพี่จิ๋วก่อนเดี๋ยวแอบถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าจะน่ารักแค่ไหนนะสำหรับใครที่กำลังหา makeup ว่าแบบจะแต่งหน้าไปงานเป็นเพื่อนเจ้าสาวไปงานร่วมงานเฉยๆยังไงก็ลองเอา makeup นี้ไปใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้คุณต้าไปแล้วบ๊ายบาย
และนี่นะคะคืองานแต่งพี่จอยพี่จิ๋วซึ่ง
เช
ไม่เห็นหน้าพี่จอยพี่จิ๋ว
มืดแล้วเดี๋ยว insert
พูดแล้วคือมี เรามางานแต่งพี่จอยพี่จิ๋วแต่ไม่เห็นหน้าพี่จอยพี่จิ๋วเลย
ไม่เห็นหน้าเราด้วยตอนเนี้ย
ไม่เห็นหน้าเราด้วยมันดำมาก มันมืดมาก
อะไรเซลฟี่หรอ เปล่า
ไม่คือวันนี้อัดคลิปลุคนี้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพามางานแต่งพี่จอยพี่จิ๋วแต่ว่า ไม่เห็นพี่จอยพี่จิ๋วเลย ไม่เห็นเดี๋ยวแต่เรา เอ้าเจ้าของ Happy Sunday ดิ
หยิบได้เลยครับเค้กหยิบได้เลยครับ
คลิปนี้ tie-in ได้เพราะว่าเป็นคลิปฟรีไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งแล้วนะใครอยากลองชิมเค้กนะครับสามารถมาหยิบเค้ก
รบกวนช่วยกันอุดหนุน Happy Sunday ได้นะคะ
เฮ้ยมันโซเอาแล้ว
แต่ว่ายังผลิตเพิ่มไม่
อร่อยนะอร่อย
เรื่อยเราขาย
เอาเหรอ
เรื่อย
เสื้อพี่ซันเดย์ก็ต้องกินโยอาโจอา
เค้กจากร้านครับครับ
ไป
PKK นะครับสามารถติดตามได้ทั้งใน IG
โจอา ทำไมนะ นี่ มืดแต่ว่าสว่าง
ใน Facebook นะครับ
ไอ้เหี้ยตัดภาพไม่พอสว่างดูสว่าง
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
โจอา
โจอาเท่านั้น
เฮ้ย ติดหลอดไฟนะคะ
กินโจอา
โจอา
สมมติว่ากูกินโจอาตอนนี้จะเป็นไงพอกินปุ๊บ
เฮ้ย
ได้ ข้าว
ใครออกมาใครออกมารู้เรื่อง
แน่กินไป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 เฮ้ย
กินกินกิน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานแต่งพี่จอพี่จิ๋วเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะอุ้ยมีไฟแล้วอะ พอกินโจอาไงไฟมันก็เลยติด
โอ้ย
โอ้ยลูกจิ๋วเลยโอ้ย แต่งหน้ามางานแต่งพี่จอยพี่จิ๋วแต่ยังไม่มี footage บ่าวสาวกูงงตัวเองมาก
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยหาแดดเอ้ยไม่หาแดดหาไฟยินดี
ฮัลโหล ไฟอยู่นี่
เจ้าบ่าวเมาอยู่นะคะไม่ว่าง
เจ้าบ่าวเมาส์กระจายบังไฟด้วย
ขอแสดงความยินดีกับพี่จิ๋วด้วยนะคะแล้วก็วันนี้สวยมาก
พี่ดูคลิปแต่งหน้าตาตลอด
เฮ้ยพี่พูดเล่น
จริงๆ พี่ดูจริงๆเพราะว่าพี่อ่ะงัดเบ้าไม่ค่อยขึ้น
งัดเบ้าไม่ต้องงานก็สวยแล้ว
จริงๆ
ไม่แล้วพี่จิ๋วดูพี่ต้าแล้วช่วยไหม
ช่วย
โอเค
ช่วย
เกือบแล้ว
ขอให้บ่าวสาวนะ
ลิป ต้องจือเห็นไหม
เอ้ยอะไรวะแต่ได้เนื้องานแล้ว
จริตไม่ได้
ได้เนื้องานแล้วตอนแรกถ่ายว่าเอ้ยวันนี้เรามางานเขาแต่ไม่มีรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวมันก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ค่อยง่วงเลยเพราะว่ากินตั้งแต่เช้า
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมาก
ที่คู่กัน ก็ไม่ใช่คนสองคนที่อยู่ด้วยกันอย่าง perfect ในทุกๆวัน ชีวิตที่คู่กันอาจจะเป็น คนสองคน ที่สามารถอยู่ด้วยกันได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
ก็11 ปีที่ คบกัน ทะเลาะกัน มีความสุข มีความทุกข์ มีช่วงเวลาที่แบบ ยากลำบาก เขารักที่รักคือที่รักไม่เคยถอดใจกับความรักของเราเลยที่รักเป็นคนดีกับคนรอบข้างไม่ใช่แค่กับเขา กับเพื่อนเขากับทุกคนกับเพื่อนที่รัก ที่รักเป็นคนดี ที่คู่ควร ที่เขาอ่ะ จะมีความรักให้ที่รักตลอดไป